สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกับวิชานาฏศิลป์ไทยกับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องฉัตรนราบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปการเรียนการสอนใหม่ๆค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปเลยจ้า หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่า ค่ะ เรามาดูตัวชี้วัดกันเลยนะคะ ส สามจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง แสดงท่าทางง่ายๆ เพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด ต่อมาจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง ระบุภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยที่ฝึกปฏิบัติได้ สอง ปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยได้อย่างถูกต้องสวยงาม สาม ชื่นชมภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนเรื่องภาษาท่ากันเลยนะคะเมื่อเด็กๆได้ฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์แล้ว คุณครูจะมาสรุปเรื่องนาฏยศัพท์ให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ นาฏยศัพท์ก็หมายถึงคำที่ใช้เรียกลักษณะหรือกิริยาท่าทางการแสดงของนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่น ท่าจีบ ท่าตั้งวง ค่ะการที่เราจะปฏิบัติท่านาฏยศัพท์นะคะ เราก็จะใช้อวัยวะต่างๆที่อยู่ในร่างกาย เช่น ศีรษะ ใบหน้า ลำตัว แขน ขา มือ และเท้า มาผสมผสานเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดท่ารำที่สวยงาม วันนี้เด็กๆก็ได้ฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ทั้งสองท่า นั่นก็คือ หนึ่ง จีบ จีบก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ นั่นก็คือ จีบคว่ำและจีบหงายใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อมา นั่นก็คือท่าตั้งวงนั่นเองค่ะ ค่ะ ตั้งวงที่นักเรียนได้เรียนไปในสื่อการเรียนครั้งนี้ นั่นก็คือ ตั้งวงบน และตั้งวงล่าง ค่ะ ท่าตั้งวงนะคะ ก็จะมีลักษณะพิเศษที่สามารถแบ่งแยกลักษณะของผู้แสดงนั่นก็คือ ตั้งวงตัวพระ และตั้งวงตัวนางใช่ไหมคะ ตัวพระนั่นก็คือผู้แสดงที่รับบทบาทเป็นผู้ชาย ส่วนตัวนางนั่นก็คือผู้แสดงที่รับบทบาทเป็นผู้หญิง เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยค่ะ ในการเรียนการสอนครั้งนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษาท่าค่ะ ค่ะ ภาษาท่าหรือภาษานาฏศิลป์ คือการแสดงท่าทางการรำอย่างมีรูปแบบค่ะนักเรียน เพื่อสื่อความหมายให้แก่ผู้ชมนะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างเช่น ฉัน เธอ ไปมา เป็นต้นค่ะเด็กๆนะคะ สามารถฝึกปฏิบัติภาษาท่าอย่างง่ายๆนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ท่าฉัน หรือท่าตัวเรานั่นเองค่ะ สามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ จีบหงายมือซ้ายนะคะ เข้ามาที่อกค่ะ จากนั้นนะคะ มือขวานะคะ จีบส่งไปด้านหลังนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า แทนความหมายว่าตัวเราหรือว่าฉันนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติตามรูปภาพได้เลยนะคะ ท่าที่สอง ท่าเธอ ค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ยกมือซ้ายขึ้นมาระดับอกค่ะ จากนั้นนะคะ แบมือนะคะ ส่งปลายนิ้วมาด้านหน้าค่ะ เหมือนกับรูปภาพเลยนะคะ แล้วมือขวานะคะ จีบส่งไปด้านหลังพร้อมกับก้าวเท้าขวามาด้านหน้านะคะ นักเรียนอย่าลืมเอียงศีรษะทางด้านขวานะคะ เด็กๆ ท่านี้นะคะ ก็จะแทนความหมายว่าเธอนั่นเองค่ะ ลองฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะ ฝึกจนกว่าจะถูกต้องนะคะ เด็กๆ ท่าที่สาม ท่าไป เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ จีบหงายแล้วม้วนจีบคว่ำลงค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ม้วนมือออกแล้วปล่อยจีบค่ะ พอนักเรียนปล่อยจีบนะคะ ให้แบมือขึ้นเป็นท่าตั้งวงบนอยู่ข้างตัวค่ะ แทนความหมายว่าไปนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติบ่อยๆได้เลยนะคะ ต่อมาท่าที่สี่นะคะ นั่นก็คือท่ามาค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ คว่ำมือลงนะคะ แล้วกดฝ่ามือช้าๆนะคะ จากนั้นดึงมือเข้ามาหาลำตัวนะคะ จะแทนความหมายว่ามานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จุดสังเกตนั่นก็คือ มืออีกข้างหนึ่งจะต้องจีบส่งไปข้างหลัง พร้อมกับก้าวเท้าขวามาด้านหน้านะคะ นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติช้าๆ ตามรูปภาพได้เลยนะคะ และท่าที่ห้า ท่ารัก เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ นำมือทั้งสองข้างนะคะ มาประสานกันไว้ที่อกค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า ส่วนเท้าขวานะคะ เปิดส้นเท้าเล็กน้อยนะคะ จะแทนความหมายว่ารักค่ะ นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติช้าๆ ตามรูปภาพได้เลยนะคะ ฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะ จะได้เกิดความถูกต้องค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ใช่ไหมคะ ค่ะ คุณครูก็จะมาสรุปให้นักเรียนอีกหนึ่งรอบนะคะ ภาษาท่าหรือภาษานาฏศิลป์นะคะ ก็จะเป็นการแสดงการร่ายรำอย่างมีรูปแบบนะคะ ค่ะ เพื่อที่จะสื่อความหมายให้แก่ผู้ชมนั้นได้เข้าใจนะคะคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างท่ารำ จะมีทั้งหมด ห้าท่าใช่ไหมคะ ที่เราเรียนไปวันนี้ ท่าที่หนึ่งนั่นก็คือ ท่าฉันหรือท่าตัวเรานั่นเองค่ะ ท่าที่สอง ท่าเธอ ท่าที่สาม ท่าไป ท่าที่สี่ ท่ามา และท่าสุดท้าย ท่ารักนั่นเองค่ะนักเรียนฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้เกิดความถูกต้องและปฏิบัติได้อย่างสวยงามค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในเล่มสีส้มนะคะ หน้า เจ็ดสิบสอง ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการนำคำนะคะ ลงมาเติมให้ตรงกับรูปภาพ เพื่อให้เกิดความหมายว่าเป็นภาษาท่าท่าใดนะคะ เมื่อนักเรียนทำข้อที่หนึ่งเสร็จ เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบสาม ค่ะ ให้นักเรียนทำข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองในหน้า เจ็ดสิบสาม ก็จะบอกว่าให้นักเรียนนะคะ นำคำที่อยู่ในก้อนเมฆสีชมพูนะคะ ลงมาเรียงเป็นประโยคเพื่อสื่อความหมายนะคะ อย่าลืมเรียงประโยคนะคะ ให้มีความหมายนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งนะคะ โดยส่งงานผ่านทางไลน์เหมือนเดิมค่ะ ให้เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่นะคะ จากนั้นส่งรูปภาพนะคะ ลงในอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์นะคะ ครั้งที่หกค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ให้เรียบร้อย ก่อนถ่ายรูปส่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งมานะคะ แล้วพบกัน อี พี ต่อไปในช่องฉัตรนราบันเทิงศิลป์ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ